Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวโซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับนานาสาระเรื่องอ้อยอีกเช่นเคยนะครับชาวไร่อ้อยสี่แสนครัวเรือนเดือดร้อนหนักหลังแบนพาราควอต อ้อยข้าวโพดรับผลกระทบหนักนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น ที่รู้ๆกันนะครับที่ คณะกรรมการวัตถุอันตรายได้มีมติแบนสารพาราควอต คลอไพริฟอสนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไกลโฟเซตนะครับ ก็จำกัดปริมาณการใช้นะครับ ซึ่งที่แน่ๆนะครับ ซึ่ง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับนางสาวมนัญญานะครับ เคยบอกว่า พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นไม่ได้รับผลกระทบ หนัก ไม่ได้รับผลกระทบ เพราะว่าพี่น้องที่ปลูกอ้อยนะครับก็ใช้เครื่องจักรในการ จัดการกับหญ้านะครับ ซึ่งยางพาราก็ใช้เครื่องจักรได้นะครับในการตัดหญ้านะครับ ปาล์มก็ใช้เครื่องจักรจึงไม่ได้รับผลกระทบจากการแบน พาราควอตมีแต่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบหนัก แต่เป็นคำพูดที่ผิดนะครับสำหรับคำพูดนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับผลกระทบอย่างหนัก สี่แสนครัวเรือนนะครับและ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดอีกนะครับที่ได้รับความเสียหายเดือดร้อน จากการแบนพาราควอต สี่แสนครัวเรือนและเกษตรกรท่านอื่น ประมาณสิบล้านคนเลยทีเดียวนะครับที่ได้รับผลกระทบ นายมนตรีคำพลประธานสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยกล่าวย้ำว่าเกษตรกรไร่อ้อยทั่วประเทศกว่า สี่แสนครัวเรือนเดือดร้อนหนักมากหลังประกาศยกเลิกใช้พาราควอตเพราะต้นทุนเกษตรกรเพิ่มมากขึ้นทั้งค่าจ้างแรงงานสารเคมีแถมต้องใช้สารเคมีมากขึ้นแต่ไม่มีประสิทธิภาพเพราะกลูโฟซิเนตที่ได้รับคำแนะนำจากกรมส่งเสริมการเกษตรให้มาทดแทนนอกจากจะฆ่าหญ้าไม่ตายแล้วกลับทำให้ต้นอ้อยไม่เจริญเติบโตกระทบเกษตรกร สี่แสนครัวเรือนหรือ สิบล้านคนเลยทีเดียว สอดคล้องกับนางสาวทิพวรรณยงประโยชน์เลขาธิการสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสี่องค์กรชาวไร่อ้อยพร้อมด้วย สามสิบเจ็ด สถาบันชาวไร่อ้อยได้เข้าหารือกับดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เนื่องจากการแบนสารพาราควอตทำให้ผลผลิตอ้อยลดลงส่งผลกระทบถึงโรงงานน้ำตาลรวมทั้งข้อมูลที่นำมาใช้ในการแบนมีข้อน่ากังขาหลายประการและเป็นการแบนสารชนิดหนึ่งให้ใช้สารอีกชนิดหนึ่งที่ไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ สำหรับ กลูโฟซิเนตนะครับที่กรมส่งเสริมการเกษตรแนะนำให้ใช้นะครับมาใช้กับ แปลงปลูกอ้อยนั้นนะครับก็ทำให้อ้อยตายนะครับ ทำให้อ้อยไม่เจริญเติบโต และใช้ในแปลงข้าวโพดข้าวโพดก็ตายนะครับกลูโฟซิเนตนะครับสำหรับแปลง ปลูกอ้อยและข้าวโพดนั้น ใช้ได้เฉพาะสารพาราควอตเท่านั้นนะครับที่ใช้ได้ในแปลงปลูกพืชทั้งสองชนิดนี้ที่จะฆ่าหญ้าได้นั่นเองนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเดือดร้อน อย่างหนักจริงหรือไม่นั้นนะครับจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เราจ้างแรงงานสิบคนนะครับในหนึ่งวันได้ พื้นที่ไม่ถึงหนึ่งไร่เลยทีเดียวนะครับสำหรับในการกำจัดหญ้านะครับสำหรับการ จ้างแรงงานคน ก็จะตกต้นทุนในการจ้างแรงงานก็จะอยู่ประมาณราว สองพัน บาทถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับแล้วแต่ละพื้นที่ที่ค่าแรงถูกหรือแพงเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับมาใช้สารกำจัดวัชพืชที่ถูกแบนนี้นะครับต้นทุนก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ ต่อไร่นะครับคือต้นทุนจะห่างกันมากนะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและชาวไร่ข้าวโพดนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับก็เม้นมาในใต้คลิปของบ่าวซนว่าเดือดร้อนอย่างหนักในการแบนสารพาราควอตนี้นะครับคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ